สิ่งที่ฝรั่งรับไม่ได้ กับครอบครัวคนไทย ด้วยเหตุผลอะไร นะคะเราก็ต้องพินิจพิจารณาสาวเนาะเรื่องราวนะคะยี่สิบแปดปีของคุณพี่เขาที่ส่งมาสามปีแรกโดนกระหน่ำ เนาะอืมในเรื่องคำว่าผัว รู้สึกแย่ๆกับครอบครัว นะคะเรื่องเงินเงินทองทองบางครั้งบางคราวเนาะบ้างเขาก็จะโอเคแต่ไม่ใช่ว่าเห็นเขาเป็นโต๊ะจีนเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะเป็นที่ปาร์ตี้และไม่มีเวลาให้เขาเป็นอิสระ นี่ก็ เป็นวิดีโอที่ยายจ๋าพูดแล้วพูดอีกเช่นกันครอบครัวนะคะเอาหน้าเอาตา เชิดหน้าชูตาลูกเต้าได้การขอเงิน ขอความช่วยเหลือจากผัวให้ออกจากปากลูกให้เป็นความคิดของลูกนะเออให้ อ่าลูกเป็นคนจัดการไม่ใช่แสดงออก อวดอืมอยากได้อยากดีจนแสดงออก หน้าออกตาและการกระทำให้ฝรั่งเขาต้องแย่ประเพณีฝรั่ง โอ้ยผัวสั่งขี้มูกกินข้าวพี่น้องค่ะประเพณีฝรั่งเขาไม่ได้เลี้ยงพ่อแม่เนาะก็มีเคสหนึ่งนะคะก็คือ อ่าน้องเขาเขียนเข้ามาให้เนาะ บอกว่า ชีวิตได้แฟนฝรั่งมีลูกสองคน เขาพูดเลย ว่าเขาพร้อมที่จะเอาเธอมาอยู่ที่นี่ เลี้ยงดูพร้อมที่จะเลี้ยงดูดูลูกของคุณ นะคะแต่ พ่อแม่พี่น้องของคุณไม่ได้แต่งงานกับฉันไม่เกี่ยว ทำไมผู้ชายคนนี้กล้าพูดขนาดนี้ อ่าน้องเขาก็ตัดสินใจนะคะ แต่งงานมา เนาะ เออเดินเรื่องเดินราวแต่งงานมาเงินที่ขอมา ที่ว่าเราใช้เองเราก็แบ่งแจกให้กับพ่อแม่ มาอยู่ที่นี่สองปีสามปีเริ่มทำงานได้ส่วนของเราส่งพ่อแม่เองเขาก็ไม่ได้ว่า นะในจุดปัจจัย อันนี้เขาพูดตั้งแต่เริ่มต้นนะฝ่าย ตัวเจ้าของเรื่องก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรแล้วก็คุยกับพ่อแม่ให้รู้เรื่องว่าอนาคตหนู ถ้าเขารับผิดชอบตัวหนูและลูก ไปอยู่ต่างแดนได้หนูจะทำงานนะแม่นะ อืมแล้วหนูจะส่งให้ตอนนี้ ความรับผิดชอบของเขา อ่าก็คือตัวหนูและลูกไปสร้างอนาคตแม่รอหน่อยนะ ก่อนจะมาเงินที่ผัวเดินเรื่องเดินราวนะคะ ก็เหลือไว้ให้อยู่ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น เนาะก็เหลือนะคะอืมเพราะเขาพูดอย่างชัดเจน อ่าเขาไม่เข้าบ้านด้วยซ้ำนะคะเพราะฝรั่ง นะทำไมฝรั่งถึงพูดอย่างนี้ การที่ฝรั่งไปหา เมียไทยทางออนไลน์นะคะ เขาก็มีเพื่อน เขาบอกว่าเขามีเพื่อน ที่มีเมียไทยเขาไม่ได้สนับสนุน ตัวฉันเลยว่าจะไปเอาแฟนไทยนะคะเขาบอกว่าถ้าเธอคิดจะแต่งงานกับคนไทย เธอจะได้ลูกและเมียนะเธอจะต้องไปสร้างสถานะ ให้แม่ให้พ่อ ให้พี่ให้น้องเขา เหมือนกับเธออืมแต่งงานกับเมียแต่งทั้งตระกูลต้องรับผิดชอบเขาทั้งชีวิต นั่นคือเพื่อนอีกคนหนึ่งรุ่นพี่ในที่ทำงานของเขาบอกเขา อืมตัวเขาก็คิดพินิจพิจารณา นะคะพอมาคบแล้วไปเจอกันเนาะพูดคุยกันเอาพ่อแม่มาเที่ยวนะมาเจอกันก่อนตอนแต่งงานนะยังไม่ได้เข้าบ้านด้วยซ้ำจนสุดท้ายแต่งงานถึงได้เข้าไปบ้านเขาพูดเคลียร์หมดเลยนะ อืมแต่ฝ่ายน้องเขาก็ตัดสินใจแต่งงานมาตอนนี้ก็อยู่ที่นี่นะคะห้าปีละ ทีนี้อยู่ด้วยกันมาสามปีแรก อ่าหมดจากโควิดปีสุดท้ายเนาะก็กลับไปอืมก็ตั้งใจเลยว่าเราก็จะไปเยี่ยม อ่าพ่อแม่นั่นแหละแต่ทีนี้สามีก็ทำสไตล์เดิมว่านี่เธอ เอาพ่อแม่ลงมาเที่ยวได้เนาะพี่น้องจะลงมาก็มาได้นานๆเจอกันก็ลงมาเที่ยวกันทีนี้ความประทับใจที่มันเกิดขึ้นจากพ่อแม่ไม่เอาอะไรนะคะกินอยู่แบบเหนียมไม่ไม่เห็นเขาเป็นโต๊ะจีน เขาก็ประทับใจตอนจะกลับฝรั่ง ยื่นเงินให้พ่อแม่เองเลยว่า สี่หมื่น บาท นั่นเป็นเงินก้อนแรกจากลูกเขยฝรั่งที่ยื่นให้ อ่า พ่อแม่นะคะหลังจากที่มาอยู่ด้วยกัน ชีวิตเอาจริงๆนะคะไม่ว่าเราและเขาเนาะความรับผิดชอบเนี่ยถ้าเขารับผิดชอบตัวเราลูกเรามาอยู่ตรงนี้ เนาะ อ่าถ้าเราลุกขึ้นมาทำงานแล้วสร้างความภูมิใจ ว่าเขาเลือกเราไม่ผิด อ่าที่เลือกเรามาแต่งงาน เนาะเออแล้วมาสร้างมูลค่าเพิ่ม มาดูแลครอบครัวเอง เขารับปากที่จะดูแลเราและลูกก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่โอเคสำหรับตัวยายจ๋านะคะ และสุดท้ายถ้าพ่อแม่ครอบครัว ไม่เป็นเสือหิวนะไม่แสดงออกอยากได้ของเขาจนเกินตัว จนเกินไป สุดท้ายเราทำดีจะได้ใจบวกรวมกับตัวเราอยู่กับสามีเล่ากล่าวเกริ่นถึงครอบครัวยังไงนะคะนี่คือปัจจัยยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนพ่อแม่ทุกๆคน คำว่าเคยฝรั่งต้องได้คนรวย เคยฝรั่งนะต้องได้นู่นได้นี่ซื้อบ้านซื้อรถทันทีเหมือนคนอื่นเขาข้างบ้านคำนั้นหยุดเอามาเปรียบเทียบกับลูกตัวเองนะคะเพราะบุญวาสนามันไม่เท่ากัน ขอบอกนะบุญวาสนามันไม่เท่ากัน ชีวิตอันเนี้ยจะย้ำเสมอว่าถ้าเกิดตอนลูกสาวเลิกกับพ่อของลูกเมืองไทยหลานสองคนนะตากับยายก็เลี้ยงช่วยเงินส่งไม่ได้เท่าได้ผัวฝรั่งด้วยซ้ำอืมแต่ก็ยังทำนะฮะพอเปลี่ยนเป็นผัวฝรั่งปั๊บเออจะต้องเปรียบเทียบแล้วต้องอยากได้เยอะกว่าเดิมใจของลูกทุกคนนะอ่าก้าวมาอยู่เมืองนอกเนี่ยอยากให้พ่อแม่อยู่สบายอยู่แหละแต่ต้องเอาทีละสเต็ปยิ่งถ้าลูกอยากไปสร้างเองหยิบยื่นเงินให้เองเหมือนกับฝรั่งเนี่ยลูกเขยเนี่ยนะนั่นเขารักแล้วนะนั่นเขาเปิดใจรับเราแล้วนะแล้วมันก็เป็นข้อดีกับลูกสาวที่มาอยู่กับเขาอืมจะไม่มีคำติไม่คำโทษหรือด่าว่าพ่อแม่ครอบครัวเธอเป็นผีดูดเลือดรักเธอแต่เงินนู่นนี่นั่นนะคะนี่คือครอบครัวทางเมืองไทยพ่อแม่พี่น้องช่วยอ่าสร้างภาพก็ได้อะนะช่วยอืมวางภาพให้สวยงามนะคะการจะมีปัญหาหรืออะไรคุยกับน้องตัวเองถ้าน้องไม่ไหวหรือไม่มีแรงก็ต้องยอมรับและเข้าใจไปตามสเต็ปของชีวิตเนาะปัจจัยสำคัญนะคะพ่อแม่โอเคเนาะเราทำงานเราช่วยเราดูแลมันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอยู่ได้นะคะเราไม่มีทุนพอเราก็ต้องเลือกตัวเองและครอบครัวของตัวเองการหอบลูกสองคนมาอยู่ที่นี่พร้อมเมียค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยเราต้องคิดถึงข้อนี้ด้วยนะคะแต่สรุปเคสนี้ก็ถือว่าเขาแฮปปี้ดีสุดท้ายนะคะห้าปีผ่านไปอืมเขาเป็นคนหยิบยื่นให้แต่เขาก็ไม่ส่งให้รายเดือนนะฝ่ายฝรั่งนะคะแต่ฝ่ายเมียทำงานเองส่งเองและก็ไม่ส่งเยอะเนาะอ่าครอบครัวเขาก็ถือว่าโอเคนะคะพ่อแม่ก็ยังไม่แก่เฒ่าสุขภาพยังแข็งแรงอยู่อ่าแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีๆอยากให้ครอบครัวทุกๆคนเข้าใจอืมมาปีนี้ปีสุดท้ายนี่ได้ส่งเงินก้อนไปให้แม่แต่งบ้านนะคะ เปลี่ยนห้องน้ำเนาะให้กับแม่นะคะอันเนี้ยพอเปิดใจฝรั่งได้เราจะช่วยเหลือพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นเงินเราหรือเงินผัวเราก็ต้องคุยกับสามีคุยกับเขาเขายังเสริมเงินให้ด้วยซ้ำ ยายจ๋าเอ้ยนะคะเนี่ยเพิ่งส่งเงินไปหมาดๆแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังอยากฝากถึง เมียฝรั่งมือใหม่ทั้งหลายนะคะ ให้เราคิดไม่มีอะไรได้ทุกอย่างพร้อมกัน อ่าแต่ถ้าเราสู้เนาะอืม ถ้าเราเลือกแล้วเขาเป็นคนดีดูแลเราเรามาต่อยอดหาเงินเองยังไงครอบครัวเราก็เป็นปัญหาของเราถ้าโยนให้เขาตั้งแต่แรกหนูก็คงไม่ได้มาอยู่จนนี้จนถึงทุกวันนี้นะคะตอนนี้มีโครงการแต่งบ้านให้แม่นู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็พูดเกริ่นไว้แม่เริ่มพ่อเริ่มอายุมากเนาะว่าจะดูรถกระบะนะคะมือสองให้สักคันพูดคำนี้เกริ่นไปกับสามีนะคะ สามีบอกว่ากระบะวัดดูซิมือสองกับมือหนึ่งราคามันเกินกันไหม เห็นไหม ช้าๆได้พาเล่มงามแถมเห็นลูกมีความสุขและเขาอยากทำอยากให้อย่างภูมิใจพ่อแม่เอ้ย เนาะถ้าเขาไม่เดือดร้อนหรือเขามีพอ นะคะเออเขาคิดแนวสองผัวเมีย เนาะเพื่อจะให้ เราก็มีความสุขเด้จริงๆคลิปนี้ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์นะคะให้กับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคนที่เห็นลูกได้ก้าวขั้นแรก กับการได้ผัวฝรั่งอย่าเพิ่งรีบอย่าแสดง อ่าเป็นผีดูดเลือดเนาะอย่าโชว์ออฟโชว์เมา อย่าเหมานะลุมโต๊ะเขาให้เขาได้กลัวและขยาด เพราะเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่เรียนรู้ในโลกออนไลน์และคำพูด จากคนที่ไปเจอโดนหลอกทั้งหมดตัวเขาก็มาเล่าสู่กันฟังแม้กระทั่งในโลกออนไลน์ ยายจ๋าพูดวิดีโอทุกคำ เขาก็แปลฟังเป็นภาษาของเขาถึงแม้จะไม่เข้าใจร้อยแต่เขาก็เข้าใจ อันนี้ยายจ๋าขอฝากบอกเพราะว่ามีเพื่อน อ่าคนหนึ่งเนาะสามีเขาพูดไทยได้มาน้องมาแน้งนะคะแต่เขาชอบฟังวิดีโอยายจ๋ามากเมื่อก่อนเขาเคยถามยายจ๋าว่า เธอว่าแต่ฝรั่งอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะแล้ว อ่าฝ่ายเราล่ะเขาก็จะพูดเลยต่อหน้าเลยนะยายจ๋าบอกว่าเธอไปฟังดีๆการที่ยายจ๋าพูดวิดีโอ คนไทยดีเจอฝรั่งไม่ดีก็มีฝรั่งดีนะคะเจอเมียไม่ดีก็มี เพราะฉะนั้นเธอต้องดูทุกวิดีโอเขาพอหลังมาเขาก็เปิดใจเออจริงนะคะ นะนี่คือข้ออยากให้รู้ว่าเขาไม่ได้โง่ ยิ่งโลกออนไลน์เปิดทุกอย่างและก็กรุ๊ปของฝรั่งนะเขาเจอยังไงเขาก็มาพูดแบบนั้น ก็เหมือนกันกับคนไทยเราเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังทุกประการ คนเรารู้จักพูด อืมนะขอให้เพียงพอดี เขาไม่เดือดร้อน เราก็จะมีความสุขอยู่กับเขาได้นาน แต่ถ้าคิดจะรีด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  เขามีไม่มาก อืม จะรีดได้นานแค่ไหน นะ ภาพเห็นกันแบบชัดๆ ถ้ายอมรับ ก็ต้องปรับที่ตัวเอง